ครับสวัสดีนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ วันนี้ นะ จะมา บอกเทคนิควิธีการนะครับแชร์เทคนิควิธีการนะครับมา หม้ออลูมิเนียมนะครับที่บ้านนี่มัน บุบบูบี้อย่างนี้นะครับ นะ บุบนะครับมันก็ไม่น่าใช้ นะดังนั้นเราก็จะมาทำการเคาะปรับแต่งนะครับนะเคาะปรับแต่ง หม้ออลูมิเนียมนะครับ ถ้าเราใช้ค้อน นะ ถ้าใช้ค้อนมันก็ ผมว่ามันหนักเกินไปนะครับนะ ถ้าเอาค้อนเคาะไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อลูมิเนียมมันบางขึ้น นะครับ ใช้ค้อนก็ไม่น่ามันไม่เหมาะสมนะครับนะ ทีนี้เทคนิคของบ้านและสวนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ท่อ พี วี ซี เก่าๆนะครับมาข้อต่อ ให้เป็นข้องอนะครับนะใช้เป็นข้องอ ข้องอเก้าสิบองศานะครับตรงนี้มันจะมีส่วนโค้งอยู่ไหมครับ นะ จะมีส่วนโค้งอยู่ นะผมก็จะใช้ส่วนนี้นะครับในการเคาะปรับแต่งหม้อ นะครับ นะก็จะเคาะลงไปนะครับ นะ นะมันก็จะเข้ากับส่วนโค้งของก้นหม้อพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวที่ผมเคาะไป นะ มันก็จะเข้ากับส่วนโค้งของก้นหม้อนะครับ หม้อฝั่งนี้ก็จะเรียบเลย จะเรียบเลย อ่าเดี๋ยวค่อยมันหมดเลยทีนี้นะครับขอดูที่หม้อจะกลับมาสภาพเดิมไหมนะครับ อ่านะครับ นะครับ หลังจากเราปรับแต่งนะครับโดยใช้ท่อ พี วี ซี เคาะมันนะครับ มันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็เอาไปขัดล้างนะครับทำความสะอาดนะพร้อมใช้งานใหม่ ให้หม้อที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้เทคนิคเล็กน้อยเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ อ่าก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับคงนำคงนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม